สวัสดีค่ะก็มาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่พฤหัสบดีที่เจ็ด เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเดี๋ยวดูก่อนใช่เจ็ดไหมอ่ะเจ็ด เจ็ดค่ะเจ็ดนะคะเราก็จะมาอัปเดตวัด ภูไม่ใช่สิ วัดกวนบุญนะคะ วัดกวนบุญนะคะ อัปเดตความคืบหน้าของอีกแล้ว เข้าทางประตูค่ะ ประตูที่ทำใหม่เป็นประตูกระจก เสร็จนานแล้วเราก็มีอยู่คลิปหนึ่งเนาะที่เราเปรียบเทียบกระจกเก่ากระจกใหม่ฝ้าเก่าฝ้าใหม่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ฝ้า รู้สึกว่าจะติดเสร็จเรียบร้อยแล้วเสียงอะไรแก <laughs> ติดติดฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอฉาบนะรอฉาบยังต้องฉาบฝ้าเรียบก่อนนะฉาบฝ้าเรียบ เห็นบอกว่าพอ ฉาบฝ้าเรียบเสร็จก็จะติดหลอดไฟ อันนี้เป็นดอดหลอดไฟดาวไลท์นะสามสิบดวงก็มี เอฟ ซี ร่วมบุญมาแล้วนะคะ ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วตรงกลางก็เป็นหลอดไฟแบบหลอดใหญ่ๆเนาะสวยๆเหมือนหลอดพระประธานน่ะ ก็มี เอฟ ซี ส่งมาให้แล้วนะคะสี่หลอดค่ะสี่หลอด นี่ค่ะ หลอดใหญ่นะตรงกลางสี่หลอดแล้วก็หลอดเล็กหลอดเล็กดาวไลท์อีกสามสิบดวง นี่ค่ะ อุปกรณ์ส่วนมากก็จะมีมาวางไว้ตรงนี้แหละนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไฟดาวไลท์สามสิบดวง นี่ค่ะ เป็นโคมแบบนี้แล้วก็เป็นหลอดแบบนี้ นะวางอยู่ตรงนี้ก็ต้องรอฉาบก่อนเนาะถ้ายังไม่ฉาบก็ เดี๋ยวมันเปื้อนน่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นหลอดไฟพระประธานหลอดใหญ่ๆสี่หลอดสี่ดวง นะคะ มีครบค่ะรอรอช่างทำงานเสร็จนี่ค่ะสี่หลอดหลอดละกล่อง ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นลำโพงเนาะ ลำโพงนะคะ น่าจะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ แกะดูสงสัย พระจะไปธุระอยู่กับสายบุญ นะคะ ประมาณนี้ นี่นะ ก็เตรียมงานนะคะน่าจะทันทอดกฐินอยู่ก็ถามช่างเดียวแล้วว่าทันไหมงานทอดกฐิน เก๋ก็บอกว่ายังไงก็ทันอ่ะมาดูความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น หลังคาตรงนี้นะคะหลังคาครัวเล็กๆครัวเล็กเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนหลังคาใหม่นะคะพี่น้องเปลี่ยนหลังคาใหม่นี่ค่ะเปลี่ยนหลังคาใหม่ เพิ่งเปลี่ยนเสร็จไปเมื่อเช้านี่แหละ เอาเขาจะติดฝ้าด้วยเหรอทำโครงรอเลย น่าจะติดฝ้าด้วย อ๋อที่สำคัญฝ้าด้านนอกอีกค่ะฝ้าด้านนอกอีกนะ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำเนาะแต่ฝั่งนู้นอะทำแล้วเดี๋ยวเราจะ พาไปดูฝั่งตรงนี้นะทำแล้วค่ะฝ้า นี่ค่ะ ฝ้าด้านนอกฝั่งนี้ ก็เริ่มทำแล้ว นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูทาง ครัวแล้วก็ห้องน้ำ แต่ห้องน้ำจากการที่เรามองลงไปเนี่ย รู้สึกว่าจะได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ทั้งฉาบทั้งตกแต่ง น่าจะเกือบเสร็จแล้วแหละ วางโถส้วม นี่ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูนะคะ โรงครัวแล้วก็ห้องน้ำ พรึบพรึบพรึบ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวมาอัพตรงนี้ มองจากด้านบนอีกแล้ว ฉันต้องมองจากมุมบนอย่างเดียวค่ะ โอ้ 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 โน่นค่ะ โน่น ห้องน้ำ นี่เหมือนในปั๊มเลย อ๋อ ยังไม่ได้เทพื้นข้างนอก ยังไม่ได้เทพื้น แต่ข้างในมองไปเหมือนจะใส่โถส้วมแล้วนะ ห้องครัว ห้องครัวหรือโรงครัววัดนั่นเองนะคะ โรงครัววัด ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆเนาะ เราก็เพิ่งกับ รัชนีกับพี่อ๋อก็เพิ่งไปซื้อ เครื่อง ถวายกฐินนะคะ เพิ่งกลับมา แล้วก็ไปส่งพัสดุให้ เอฟ ซี ด้วยนะคะ พัสดุให้ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญกฐินมาที่วัดบ้านกวนบุญที่จะได้วัตถุมงคลเป็นไม้เย่เย่แล้วก็เครือเขาหลงนะคะ ก็แถมเครือเขาหลงไปนิดนึงแหละนะคะ เพิ่งไปส่งมาเมื่อกี้นี้ค่ะ <laughs> แล้วก็แวะกินอาหารเที่ยงค่ะ เป็นปลาเผานะคะ ก็คลิปไปซื้อของกับคลิปกินอาหารเที่ยงก็จะอยู่ช่องพี่อ๋อ diy นะจะลงช่องเดียว <laughs> นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศช่วงบ่ายช่างเดียวไม่รู้ไปไหนนะคะ แต่ว่าขาตั้งกล้องช่างเดียวก็ยังอยู่ แสดงว่าช่างเดียวก็ต้องกลับมา <laughs> กลับมาอยู่แล้วนะคะ เซลเล่นเซลเล่น ช่างเดียวแกน่าจะมีธุระหรือเปล่า ตอนเช้าเรามาก็ยังเจอแกอยู่ ส่วนเรื่องกฐินนะคะ เรื่องกฐินเนาะ ก็ยังมี เอฟ ซี บางท่านก็โอนช้ามาหน่อยเนาะ ไม้แย่แย่ก็ ก็หมดนะคะ แต่ว่า เราจะให้เป็นเครือเขาหลงแทนนะคะ เครือเขาหลงก็ สับ อะไรนะพุทธคุณก็ ก็ดีอยู่ค่ะ เกี่ยวกับการค้าขายนะคะ เมื่อเช้านี้แม่รัชนีก็โทรมา ถามเกี่ยวกับเรื่องเครือเขาหลงนะคะ เราก็ไม่ค่อยมีความรู้แม่บอกว่าแถวบ้านเราหายากนะ อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าแถวนี้ก็อยู่บนเขาเนาะ ก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าถ้าไปหาอีกจะมีอีกไหมนะคะ นี่ค่ะห้องน้ำสวยงามค่ะสวยงาม สวยตรงไม้ละแนงข้างบนนี่แหละเนาะสีส้ม <laughs> นะคะ โอ้โหกลิ่นควัน วันนี้รู้สึกว่า อากาศจะครึ้มอีกแล้วนะจะครึ้มอีกแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า เงียบค่ะเงียบรอบนี้ <laughs> เมื่อเช้านี้ยังคึกคักอยู่ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ